เศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ Great Depression 1930 ถึง 1933 ทำไมยุค 1920 สร้างฟองสบู่และช่องว่างความมั่งคั่ง 1. เงินไหลเข้าตลาดหุ้นแบบไม่มีเบรกในยุค 1920 คนอเมริกันเชื่อว่าหุ้นขึ้นไม่มีวันลง ทำให้เกิดการลงทุนแบบ Margin Lending คือ กู้เงินจากโบรกเกอร์ 80-90%เพื่อไปซื้อหุ้นลงทุนเงินจริงแค่ 10-20%ถ้าหุ้นขึ้นรวยเร็วมาก แต่ถ้าหุ้นลงนิดเดียว เกิดการบังคับขายทันที นี่คือเชื้อไฟใหญ่ที่รอวันระเบิด 2. การผลิตล้นตลาด แต่กำลังซื้อจริงของคนส่วนใหญ่ได้เพิ่มตามเศรษฐกิจโตจริง แต่คนรวยโตเร็วกว่า เพราะถือหุ้น ส่วนคนทำงานค่าจ้างขึ้นน้อยมาก ผลลัพธ์ คนชั้นกลางต้องผ่อนสินค้า consumer credit บริษัทผลิตเยอะขึ้น แต่ขายไม่ทัน สินค้าคงคลังล้นโรงงาน ด้านบนรวยขึ้น ด้านล่างเป็นหนี้มากขึ้น ช่องว่างความมั่งคั่งทางออก 3. ธนาคารปล่อยกู้เสี่ยงแบบไม่ควบคุม หลายธนาคารนำเงินฝากประชาชนไปลงทุนหุ้นโดยตรง ไม่มีกฎหมายป้องกันเหมือนยุคใหม่ ถ้าหุ้นตก ธนาคารล้ม ถ้าธนาคารล้ม คนถอนเงินตื่นตระหนก ระบบพัง มันคือโดมิโนที่เตรียมจะล้มตั้งแต่เริ่ม 4. ความมั่นใจมากเกินจริง เท่ากับการประเมินมูลค่าทรัพย์สินเกินจริง ยุค 1920 ถูกเรียกว่า ยุคแห่งความฝัน ทุกคนคิดว่าอนาคตมีแต่ขึ้น ทำให้หุ้นขึ้นจน PE สุดโต่ง ราคาที่ดินพุ่งสูงเกินมูลค่าจริง เก็งกำไรทุกอย่าง ตั้งแต่หุ้นจนถึงฟาร์ม ฟองสบู่ถูกสร้างด้วยความเชื่อ ไม่ใช่ด้วยพื้นฐาน ฟองสบู่แตกในปี 1929 อย่างไร เหตุการณ์เริ่มจากบริษัทใหญ่หลายแห่งเริ่มประกาศกำไรลดลง สะท้อนว่าเศรษฐกิจแท้จริงไม่ได้แข็งแรงเหมือนภาพที่เห็น จุดเริ่มต้นของการแตก นักลงทุนเริ่มเทขายทำให้ราคาตกลง เมื่อราคาตก คนที่กู้เงินเล่นหุ้นถูกบังคับขาย Margin Call เมื่อถูกบังคับขาย ราคาตกแรงกว่าเดิมเมื่อราคาตกแรง คนทั่วไป panic dump ตลาดหุ้นล้มในเวลาไม่กี่วัน วันที่ 29 ตุลาคม 1929 เรียกว่า Black Tuesday วันหุ้นถล่มโลก ดัชนีดาวโจนส์ลดลงกว่า 89%จากจุดสูงสุด ความมั่งคั่งหายไปหลายแสนล้านดอลลาร์ในไม่กี่วัน ทำไมฟองสบู่แตกปี 1929 ถึงลากทั้งโลกเข้าสู่ Great Depression 1930 ถึง 1933 นี่คือเหตุผลแบบเป็นระบบและลึก 1. ตลาดหุ้นล้ม ธนาคารล้ม ระบบการเงินล้ม ธนาคารยุคนั้นไม่มีประกันเงินฝากเหมือน FDIC ยุคปัจจุบัน ผลคือ ธนาคารที่เอาเงินไปเล่นหุ้น ขาดทุนมหาศาล คนแห่ถอนเงิน ธนาคารปิดกิจการ ประชาชนสูญเงินฝากจำนวนมากกว่า 9,000 ธนาคาร ล้มภายในไม่กี่ปี เมื่อธนาคารล้ม ไม่มีใครปล่อยกู้ ธุรกิจไม่มีเงินหมุน เข้าสู่ภาวะหยุดชะงักทั้งระบบ 2. ธุรกิจขาดทุน ปลดคนงาน คนขาดรายได้ ความต้องการซื้อหาย เมื่อไม่มีเงินกู้ โรงงานปิดสายพาน
เลิกจ้างเป็นล้านคน ผลลัพธ์ความต้องการซื้อสินค้า demand ลดลงสาหัส สินค้าค้างสต็อก บริษัทเจ๊งเพิ่มขึ้น คนตกงานเพิ่มขึ้นเป็นวงจรซ้ำ นี่เรียกว่า deflationary spiral วงจรขาลงแบบสูญญากาศ 3. ราคาสินค้าตกแบบรุนแรง deflation เมื่อเศรษฐกิจหยุดเดิน ราคาสินค้าลดลง บริษัทขายของขาดทุน เงินที่หายากขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะ เงินสดมีค่ากว่าสินค้า ทุกคนเก็บเงินไม่ยอมใช้จ่าย ทรุดเศรษฐกิจยิ่งทรุด 4. ปัญหาแพร่กระจายไปยุโรปและทั่วโลก สหรัฐเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของยุโรปหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่อเศรษฐกิจสหรัฐล้ม อเมริกาเรียกคืนเงินกู้ ประเทศยุโรปหลายประเทศจึงล้มตาม การค้าโลกหยุดชะงัก ทั่วโลกเข้าสู่ภาวะตกต่ำพร้อมกัน มันไม่ใช่วิกฤตของประเทศ แต่กลายเป็นวิกฤตของโลก 5. นโยบายรัฐบาลผิดพลาดซ้ำเติม รัฐบาลขึ้นภาษีนำเข้า Smoot-Hawley Tariff ตอบโต้
การค้าทั่วโลกทรุดหนักกว่าเดิมผิดพลาด เหมือนล็อกดาวน์เศรษฐกิจโดยไม่ตั้งใจ สรุปแบบเข้าใจง่ายที่สุด ทำไมฟองสบู่ยุค 1920 แตกแล้วทำลายโลก ฟองสบู่หุ้นโตบนเงินกู้ จึงพังเร็วและรุนแรง ธนาคารเอาเงินประชาชนไปเล่นหุ้น พอหุ้นล้ม ธนาคารล้ม เมื่อธนาคารล้ม เงินหาย ธุรกิจหยุด โรงงานปิด คนตกงานเป็นล้าน ไม่มีใครใช้จ่าย เศรษฐกิจหดตัว ปัญหาแพร่ไปทั้งโลก กลายเป็น Great Depression กินเวลายาวนานกว่า 4 ปี และบางประเทศนานกว่านั้น